Lenovo ThinkSystem S T สี่สิบห้า V สาม เป็น Tower Server ระดับเริ่มต้นที่ทรงพลัง ขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล เอ เอ็ม ดี EPYC และหน่วยความจำ ดี ดี อาร์ ห้า นอกจากนี้ ThinkSystem S T สี่สิบห้า V สาม ยังมีตัวเลือก Platinum Power Supply ที่เป็นไปตามมาตรฐาน Energy Star สี่จุดศูนย์ อีกด้วย Lenovo ThinkSystem S T สี่สิบห้า V สาม Part Number เจ็ด D H ห้า S ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ มาพร้อมหน่วยประมวลผล เอ เอ็ม ดี EPYC สี่หนึ่งสองสี่ พี สามจุดแปด จิก สี่ คอ แปด เทรด แรม สิบหก จิก การ์ด RAID ห้าสามห้าศูนย์ แปด ไอ ฮาร์ดดิสก์ เจ็ดพันสองร้อย รอบ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์จำนวน สอง ลูก และ สามร้อย วัตต์ Power Supply Optical ดี วี ดี Drive ปุ่ม Power Microphone Jack Combo Audio Jack ยู เอส บี สามจุดสอง Type C สี่ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Type A พอร์ต Audio Out สอง พอร์ต Display หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง พอร์ต Gigabit LAN สี่ พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Expansion Slot สามร้อย วัตต์ Power Supply Power Connector ซี พี ยู Heatsink พร้อมพัดลมระบายความร้อน ตัวเครื่องมี สอง DIMM Slot Memory ดี ดี อาร์ ห้า ตัวเครื่องมาพร้อมฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้ว หนึ่ง เทราไบต์จำนวน สอง ลูก และรองรับการเพิ่มขยายฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วอีก หนึ่ง ลูก มีสล็อตรองรับการติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี จำนวน สอง ช่อง และมีช่องรองรับการติดตั้ง Wireless Card การ์ด RAID พี ซี ไอ อี เอ็กซ์ หนึ่ง หากสนใจสินค้าราคาพิเศษติดต่อมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ทู บี ช็อป หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด